Hai อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีทุกคนค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HaEle Official นะคะ Welcome to HaEle Official <laughs> นานแล้วนะคะที่ไม่ได้อัปเดตวิดีโอส่วนตอนนี้นะคะ ก็ HaEle อยู่ที่อินโดนีเซียนะคะ อยู่ที่รัฐ Sulawesi เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนภาษาอินโดนีเซีย 13 วันในนามของมหาลัยราชภัฏยะลาค่ะ จริงๆแล้วก็คือ HaEle ทำวิดีโอตั้งแต่ออกเดินทางตั้งแต่อยู่มหาลัยจนถึงจริงๆทำตั้งแต่ทำวิดีโอเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ว่าพอหลังจากที่ถึงด่านมาเลเซียใช่ไหมพอถึงด่านมาเลเซียก็ขึ้นบัส มันการเดินทางมันเหนื่อย มันก็เลยไม่ได้ทำวิดีโอเลยจนขึ้นเครื่องบินมาที่นี่สุดท้ายก็อ่ะ งั้นให้ถึงที่นี่ก่อนแล้วกันก็ค่อยทำใหม่ก็เนี่ยก็ เริ่มที่นี่ก็เปิดคลิปที่นี่เลยแล้วกัน ก็ตอนนี้ก็ให้เอาอยู่ที่ โรงแรมถึงโรงแรมที่อินโดนีเซียอย่างปลอดภัยแล้ว แล้วก็ส่วนโปรแกรมแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตาม แล้วก็ไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างกิจกรรมอะไรเขาจะพาเราไปที่ไหนอะไรยังไงก็คือไม่รู้แต่ว่าก็ HaEle ก็จะพยายามแบบถ่ายวิดีโอแล้วก็ อัปเดตให้ทุกคนดูฝากทุกคนติดตาม EP ต่อๆไป เพราะว่าจะมาอยู่ที่นี่ 2 สัปดาห์นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม EP ต่อๆไปว่าจะไปไหนบ้างทำกิจกรรมอะไรบ้าง ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง อันนี้ HaEle ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ากิจกรรมก็เริ่มพรุ่งนี้ วันนี้ก็คือวันที่ 11 กุมภานะคะ ก็กิจกรรมเริ่มพรุ่งนี้เดินทางตั้งแต่เมื่อวาน ถึงวันนี้ตอนเที่ยง แล้วก็พักนู่นนี่นั่นก็เรียบร้อย ตอนนี้ก็กลางคืนละ พักเรียบร้อยก็ มาทำวิดีโอให้ทุกคนดูก็คือ เปิดคลิปให้ทุกคนดูก่อนว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือเริ่มต้นด้วย กิจกรรมเริ่มต้นวันพรุ่งนี้ด้วยแบบกิจกรรมเลยไม่ต้องมาอธิบายให้ทุกคนว่ามาทำอะไรยังไงยังไงประมาณนั้นโอเคก็ฝากทุกคนติดตาม EP ต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนดูห้องว่าเป็นยังไงโอเค โอเคเราจะพาทุกคนออกไปดูด้านนอกแล้วก็เข้ามาดูห้องกันนะคะ อันนี้ด้านนอกห้องค่ะ เนี่ย ก็สบายมากนะคะ ก็ นี่อันนี้คือชั้น2ขึ้นมาชั้นบนแล้วก็ ขึ้นมานี่ก็คือห้องที่ HaEle นะคะ นี่ห้องอาจจะรกหน่อยนะคะ ห้องผู้หญิงไง ห้องผู้หญิงไง อันนี้คือจัดแล้ว เพื่อที่จะมา ถ่ายวิดีโอ อุ้ยไม่เก็บที่นอนด้วย อันนี้คือห้องน้ำ โอเค ก็พาทุกคนดูห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆตอนนี้ไม่มีใครเพราะว่าเขาออกไปด้านนอกหมดเลย
ไปชมวิวข้างนอกค่ะ
ไปเข้าไปชมวิวด้านนอก แต่ว่าเรา ฮาเอลกับจีน่าไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าไม่รู้ดิอยากพักเนาะ
เนาะ
อยากพักแล้วก็ค่อยเริ่มพรุ่งนี้
ค่อยลุยทีเดียว
ค่อยลุยทีเดียวพรุ่งนี้เลย แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ EP ต่อๆไปว่า จะสนุกแค่ไหน
เย้
ก็ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ บาย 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 เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็เราก็จะไปนอนแล้ว <laughs> เราไม่ไหวแล้ววันนี้ บาย ฝากติดตามด้วยนะคะ บาย